สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับแฟนๆรายการที่กำลังติดตามรับชมรายการพยากรณ์อากาศทุกๆท่านนะครับพบกันในช่วงบ่ายนะครับเข้ามาอัปเดตข่าวสารพยากรณ์อากาศกันนะครับจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับในช่วงนี้นะครับเอามาเบิ่งข้อมูลจากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับจะเห็นว่าช่วงนี้ความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงยังคงปกคลุมอยู่นะครับเฮ็ดให้หลายพื้นที่ของอีสานเฮาลมค่อนข้างแห้งนะครับและแนวโน้มของอุณหภูมิก็ยังคงลดลงนะครับมาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับจะเห็นว่ากลุ่มเมฆค่อนข้างที่สิน้อยนะครับถือว่าบ่มีเลยนะครับสำหรับอีสานตอนบนภาพเรดาร์นะครับบ่ว่าจะเป็นเรดาร์ขอนแก่นหรือว่าเรดาร์สกลนครช่วงนี้ก็ถือว่าบ่มีฝนให้ตรวจจับเจอนะครับเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงปลอดฝนนะครับลักษณะอากาศในภาพรวมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามื้อนี้จนถึงมื้ออื่นยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวแล้วก็มีลมแห้งนะครับอุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ที่ประมาณ 28-30 องศาเซลเซียสต่ำสุด 12-18 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับอุณหภูมิคาดการณ์ไว้ที่ประมาณ 7-13 องศาเซลเซียสนะครับลักษณะอากาศของมื้อนี้จนถึงมื้ออื่นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาอุณหภูมิค่อนข้างที่สิบ่แตกต่างกันหลายนะครับตั้งแต่มื้อนี้ไปจนถึงมื้ออื่นเช้านะครับเพราะว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมอยู่เฮ็ดให้หลายพื้นที่อุณหภูมิค่อนข้างที่สิลดลงนะครับแต่จังไดก็ตามบริเวณที่ถือว่าอากาศหนาวกว่าหมู่นะครับก็ยังคงอยู่ทางด้านตะวันออกแล้วก็ตะวันตกนะครับแล้วก็ค่อนพุ่งไปทางตอนบนๆนะครับบริเวณบ่ว่าจะเป็นจังหวัดนครพนมสกลนครแล้วก็ทั้งจังหวัดเลยนะครับ สำหรับค่าพยากรณ์อากาศตลอดสัปดาห์นี้นะครับอุณหภูมิในช่วงวันที่ 28 ไปจนถึงวันที่ 29 28 29นี่นะครับอุณหภูมิก็ถือว่ายังคงต่ำอยู่นะครับ30 31 จะขยับขึ้นไปเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นจะมีอุณหภูมิลดลงไปอีกครั้งหนึ่งจากมวลอากาศเย็นระลอกใหม่นะครับจากนั้นก็ต้องคอยติดตามสภาพอากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้เพียงแค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่มื้ออื่นครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน